นิทานเรื่องหมาบ้านกับหมาป่า วันหนึ่ง ในขณะที่หมาป่าผอมโซกำลังเดินหาอาหารด้วยความหิวอยู่นั้น มันก็บังเอิญได้พบกับหมาบ้านตัวหนึ่ง ที่มีรูปร่างอ้วนพี จึงกล่าวทักทายขึ้นว่า สวัสดีเพื่อน ทำไมเจ้าถึงได้อ้วนพีเสียจริง ที่ที่เจ้าอยู่ คงมีอาหารมากมายสินะ แน่นอน ข้าเป็นหมาเฝ้าบ้าน ข้ามีอาหารที่เจ้านายให้กินจนอิ่มทุกวันเลยล่ะ เจ้าสนใจจะไปทำงานกับข้าหรือเปล่าล่ะ ข้าจะได้พาเจ้าไปหาเจ้านายของข้า หมาบ้านตอบ หมาป่าก็ตกลงตามหมาบ้านไปด้วย แต่ระหว่างทางนั้น หมาป่าก็สังเกตเห็นรอยถลอกรอบๆคอของหมาบ้าน จึงเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย รอยที่คอของเจ้าไปโดนอะไรมาหรือ อ๋อ เป็นรอยปลอกคอที่เจ้านายใส่เพื่อล่ามโซ่ข้าไว้ มันอาจจะรำคาญเสียหน่อย แต่เดี๋ยวเจ้าก็จะชินไปเอง เมื่อได้ยินหมาบ้านตอบดังนั้น หมาป่าจึงหันหลังกลับทันที ขอบใจเจ้านะสำหรับความหวังดีของเจ้า แต่ข้าขอกลับไปอยู่ในป่าตามเดิมดีกว่า แล้วมันก็เดินเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอิสระอาจนำมาซึ่งความลำบาก แต่ก็ดีกว่าการถูกกักขังและเป็นทาสผู้อื่น